ความเดิมตอนที่แล้วของดราก้อนบอลแซด โงกุนได้เผชิญหน้ากับเบจิต้าสุดยอดศัตรูผู้แข็งแกร่งจากดาวไซย่า
นี่เบจิต้าเขาเป็นชาวไซย่าใช่ปะแล้วนายเป็นเหมือนกันปะ
ใช่ เจ้าชายของชาวไซย่าทั้งมวลในทางกลับกันแกมันก็เป็นชาวไซย่าบ้านๆไม่คู่ควรที่จะปรับมือกับข้าหรอก <laughs>
งั้นฉันก็เหมือนอลาดินนะสิ
อะไรนะ
ฉันเป็นอลาดินงั้นนายก็เป็นจัดมินไง
จัดมินอะไรกัน
ก็อลาดินเป็นคนธรรมดาบ้านๆไงจัดมินก็เป็นเจ้าหญิงคล้ายๆเราสองคนเราตามหาดาวบนเจ็ดลูกนี่ก็ตามหาตะเกียงวิเศษเพื่อขอพรอะไรก็ได้เทพเจ้ามังกรก็เป็นจินนี่ฉันมีเมฆสีทองเมฆสีทองเป็นพรหมวิเศษแล้วอาบูลิงของอลาดินล่ะถ้าจะเป็นอลาดินไม่ได้ถ้าไม่มีอาบูนะโกหัง โกหังไงโกหังมีหางเหมือนอาบูเขาเป็นอาบูให้ฉันได้ แต่นายคิดบ้างไหมบางทีอลาดินอาจจะหลุดมาจากสวนสัตว์ก็ได้นะเขาดูมีสัตว์
อุปาก มันไม่ใช่หนังปัญญาอ่อนแบบที่แกชอบดูข้าไปดูหนังข้าเป็นเจ้าชายของราชาวไซย่าข้าเป็นเจ้าชายและแกก็ไม่ใช่อาลาดินแกเป็นชาวไซย่าที่เกิดมาเพื่อสู้และแข็งแกร่งขึ้นทุกครั้งจากการต่อสู้และเงียบปากและขมิบตูดเลิกพูดถึงการ์ตูนเด็กน้อยดิสนีย์กระจอกซะ
ช้าก่อนเบจิต้า
อะไรอีก
หนังเรื่องนี้
ทำไม
นายพูดว่าหนังเรื่องนี้
ทำไมล่ะ
ฉันไม่เคยพูดนะว่าดีนี่ทำหนังเรื่องนี้นั่นหมายความว่า นายดูมันแล้วไง
ให้เสียงภาษาไทยโดยยูเซอร์สตูดิโอ
เบจิต้านายเป็นคู่มือที่สูสีกับเรามาก
เฮ้อข้ายังไม่เริ่มเอาจริงเลย ฮึบยา
นายนี่แข็งแกร่งกว่าที่ฉันคิดไว้มากเลยนะเบจิต้าโดยเฉพาะลูกซ้ายยิงเข้าหน้าเนี่ย แฮชแท็กเลยเนี่ยอ้าว งั้นมาดูกันว่านายจะทำยังไงถ้าสู้โดยมองไม่เห็นโดยเทคนิคของฉัน
อะชึบ
หมัดแสงอาทิตย์ นายรู้ได้ยังไง
แล้วทำไมแกถึงบอกข้าโจมตีก่อนที่แกจะโจมตีด้วยล่ะ
ท่าก่อนหน้านี้นะอาจจะหลบได้แต่ท่านี้นายไม่มีทางหลบได้หรอกเพราะฉันเรียนท่านี้มาจากโกปิโก้
กูชื่อปิโกโลไอ้โง่เอ้ย พ่องสิโงกุล
รับไปพลังอสูรพิฆาต หลบได้แล้วเหรอเพราะรอยนี่แน่ๆเลยเฮ้ย
นี่มันเริ่มจะน่าเบื่อแล้วนะคาคารอส ดาวดวงนี้ทำฉันผิดหวังมาก
งั้นเหรอเบจิต้า ฉันคิดว่าฉันคงต้องใช้ท่านี้แล้วล่ะ ไม่งั้นเบจิต้าคงได้ทำลายโลกนี้แน่ๆแม่น้ำต้นไม้และสายลมและสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ฉันขอพลังด้านบวกจากทุกคน ขอพลังด้านบวกขอให้ส่งมาให้ฉัน นี่แหละเบจิต้า พลังจากคนดีทั่วโลกมาดูกันว่านายจะรับมือยังไง บนเก่งกี้
อะไรของมันวะ
ฮะพลังด้านบวกของโลกมีแค่นี้เองเหรออ๋อบางทีมันอาจจะเล็กแต่รุนแรงก็ได้ รับไป
เอาล่ะเลิกเล่นกันได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนเบจิต้ายังมีอีกอันนึง กระสุนกงจักรสังหาร
นี่แกทำได้แค่นี้เหรอคาคารอส
กระสุนกงจักรอาจจะดูโง่ๆและช้าจนเราสามารถคุยกันได้แต่ไม่ต้องกลัวหรอก มันตัดผ่านทุกสิ่ง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม โอ้ย #oops
ไอ้หน้าโง่ แกบังอาจตัดยานของข้า
ฉันไม่ได้ตั้งใจจะตัดยานแต่ฉันเล็งนายแต่นายหลบ
ไม่แกจงใจ
ฉันจะยิงนายอย่างนี้นะอ่ะดูนะ โอ้ย ผ่านแล้วพลาดอีกโอ้ย
ตอนนี้ฉันซ่อมไม่ได้แล้วมันพังเป็นล้านชิ้นแล้ว
จริงๆถ้าจะพูดให้มันถูกต้องมันไม่น่าจะถึง1 ล้านชิ้นนะ
1,000 ชิ้น
1,000มันน่าจะน้อยไปนะน่าจะประมาณ 2-3 พันนะ
4,000 ชิ้น
มากกว่านั้นอีกนิดนึง
5,000 ชิ้น
ก็ยังมากกว่า
8,000 ชิ้น
ใกล้แล้ว
9,000 ชิ้น
กระสุนกงจักรสังหาร และตอนนี้ล่ะเท่าไหร่
It's over 9,000 ฉันหมดความอดทนกับดาวดวงนี้แล้วแกบอกลาดาวดวงนี้ได้เลย
ฮะอะไรนะ
อียะ
เราคงต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อปกป้องดาวดวงนี้แล้วแหละ
เรารู้เราต้องส่งมันกลับบ้านไงโงกุ
ไม่ เรากำลังคิด
อีก อากา ง แกไม่มีทางชนะข้าหรอกคาคารอต เพราะข้าคือเจ้าชายของดาวชาวไซย่าไงยา
นายจะเป็นเจ้าหญิงเหมือนจัสมินที่ทำให้ฉันน่ะเป็นอลาดินแต่ยังไงฉันก็ไม่มีวันแพ้ให้นายหรอกเพราะฉันน่ะเป็นพระเอก
แพ้ skill พระเอกแม่งคือแม่งโกง รออะไรอยู่ล่ะคาคารอต ข้าเลยสิ ข้าไม่อยากเป็นคนแม่บ้านแบบแก
ไม่ฉันให้ทางเลือกนายเลือกจะทิ้งความชั่วร้ายและเรียนรู้ที่อยู่ร่วมกัน เลือกที่จะมีชีวิตปกติโดยที่ไม่เข่นฆ่าใครเลือกที่จะสร้างเพื่อนใหม่ เลือกที่จะเรียนรู้และไว้ใจใคร และแต่งงานกับคนที่ชื่อว่าอย่างบูมมาใครจะรู้หรือจะให้ฉันทำลายไม่ให้เหลือแม้แต่สิ่ง ทางเลือกเป็นของนายแล้วบูต้านายจงเลือกซะ
A whole new world, a dazzling place I never knew.
นี่เบจิต้าฉันบอกนายไปหรือยังว่าฉันสามารถว้าไปไกลๆได้
เรื่องใหญ่จริงๆด้วยใครๆก็ทำได้
ฉันว้าไปได้ไกลมากๆอย่างอีกกาแล็กซี่หนึ่งด้วยความเร็วสูงมากๆอ่ะมาดู
เอาเหอะคาคารอต
แล้วนายก็เลิกเรียกฉันว่าคาคารอตได้แล้วนะเพราะฉันชื่อโงกุล
แกชื่อคาคารอต
ไม่โงกุล
ไม่แกชื่อคาคารอต
โงกุล
คาคารอต
โงกุล
คาคารอต
โงกุล
โงกุล นายมาที่นี่ไงเนี่ย
รู้ไหมจริงๆฉันไม่ค่อยแน่ใจ ว่าแต่พวกนายบินได้เปล่า
ฮะ